สวัสดีครับผมช่างแขกโคราชานะครับวันนี้นะครับก็จะมารีวิวตัวตู้อบนะครับผมเป็นตู้ขนาดต่างๆนะครับของทางที่ ร้านช่างแขกโคราชาได้ทำนะครับผม นะครับ วันนี้นะครับก็จะมา รีวิวนะครับตัวตู้ล่าสุดเป็นตู้ตัวนี้ครับเป็นตัว ซูเปอร์จัมโบ้นะครับผม นะครับตัวนี้จะเป็นตัวขนาด จะใหญ่กว่าตัวนู้นนะครับเดิมทีตัวนู้นจะเป็นขนาดสองเมตรคูณสองเมตรนะครับผม นะครับมีทั้งหมดแปดถาด นะครับด้านบนสี่ถาดแล้วก็ด้านล่างสี่ถาดเป็นแปดถาดนะครับเป็นตู้สองชั้นนะครับอ่าแต่ทีนี้นะครับลูกค้าได้สั่ง อ่าเป็นขนาดใหญ่ขึ้นนะครับเป็นขนาดตัวนี้ความหน้ากว้างสองเมตรนะครับความยาวสองเมตรห้าสิบนะครับแล้วก็ความสูงประมาณเมตรแปดสิบ นะครับถาดทั้งหมดสิบแปดถาด นะครับแบ่งเป็นสามช่องนะครับ อ่าสามช่องแล้วก็สามชั้นนะครับ อ่าชั้นละหกถาดนะครับ สามชั้นก็สิบแปดถาดนะครับผมนะครับเป็นถาด มุ้งลวดอลูมิเนียมนะครับผมมุ้งลวด อ่าโทษทีครับเป็นถาดมุ้งลวดสแตนเลสนะครับตัวนี้เป็นมุ้งลวดสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่นะครับไม่เป็นสนิมนะครับเป็นสแตนเลสแท้นะครับเกรดสามศูนย์สี่นะครับส่วนโครงก็ใช้เป็นโครง อ่าอลูมิเนียมนะครับเป็นโครงอลูมิเนียมแบบหนานะครับผม นะครับแล้วก็เสริมขอบฉาก นะครับขอบฉากอลูมิเนียมตรงนี้นะครับเป็น อ่าเอาไว้ เพื่อกันตกนะครับผมนะครับเวลาตากจะได้เวลาเรายก เคลื่อนย้ายจะได้อ่าของจะได้อยู่ในนี้ไม่ตกนะครับ หรือตากเป็นจำพวก อ่า ของที่เป็นลูกกลมๆนะครับก็จะไม่กลิ้งตกนะครับผม นะครับตัวนี้นะครับ ชุดนี้ทำพิเศษขึ้นมาก็จะมีระบบ อ่าตัวชุดควบคุมความชื้นนะครับผมนะครับเป็นชุดควบคุมความชื้นนะ โทษทีครับ อ่าตัวนี้จะมีชุดควบคุมความชื้นนะครับก็ จะอ่า ระบบก็จะ มีแผงโซลาร์เซลล์นะครับตรงนี้ผมใส่ทั้งหมดสองแผงนะครับฝั่งตรงโน้นหนึ่งแผงแล้วก็ด้านนี้หนึ่งแผงเป็นแผงขนาดขนาดสิบวัตต์นะครับผมนะครับแล้วก็จะมีพัดลม อ่าขนาดประมาณห้านิ้วนะครับ อ่าฝั่งละสามตัวนะครับทั้งหมดหกตัวนะครับ อ่าฝั่งโน้นจะมีสามนะครับเป็นเป็นระบบแยกนะครับผม นะครับแยกแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็จะมีชุดวัดอุณหภูมิตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีสวิตช์ อ่า สวิตช์ดูอุณหภูมินะครับอันนี้ก็จะเป็นสวิตช์ฝั่งพัดลมนะครับผม นะ อันนี้มันไม่ได้อยู่ตรงแดดมันก็จะไม่ทำงานนะครับผมนะครับแล้วก็จะมีตัวชุด ควบคุมความชื้นตรงนี้อีกชุดหนึ่งนะครับผมก็จะเอาแผงโซลาร์เซลล์เข้ามา ผ่าน charger แล้วก็ผ่านแบตเตอรี่นะครับที่อยู่ด้านในนะครับแล้วก็ ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ เพื่อมาใช้ กับตัวชุดควบคุมความชื้นให้ไป control พัดลมให้ทำงานตามความชื้นที่เราต้องการนะครับอันนี้ก็จะเป็นระบบที่ติดตั้งเพิ่มนะครับผม นะครับ ตัวนี้ ลูกค้าสั่งทำพิเศษนะครับผมนะครับสามารถเปิดได้สองด้านนะครับด้านนู้นก็เปิดได้เปิดแบบนี้นะครับ ถาดก็ ความกว้างประมาณหกสิบเซนนะครับยาวเมตรยี่สิบเซนนะครับผม นะครับจำนวน สิบแปดถาดนะครับ ตัวนี้เป็นถาด มุ้งบสเตนเลสนะครับเกียร์สามศูนย์สี่นะครับผม นะครับ งานก็ เราก็เก็บใส่คาบนะครับผม ตัวนี้จะเป็นต้องใส่คาดเพราะว่ามันเป็นความยาวต้องต่อนะครับผมนะครับก็เลยต้องใส่ตัวคาด เก็บความเรียบร้อยนะครับล้อใช้ล้อขนาดห้านิ้วนะครับผม นะครับห้านิ้ว นะครับแล้วก็จะมีเบรกให้นะครับฝั่งนี้นะครับ เป็นล้อขนาดห้านิ้วมีเบรกนะครับผม นะครับตู้เปิดได้สองด้านนะครับ ด้านนี้ก็เปิดได้นะครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นช่องระบายสองด้านนะครับพัดลม อ่าก็จะมีสองฝั่งนะครับผม อ่าอันนี้จะเป็นตัววัดอุณหภูมินะครับ ตัวนี้อุณหภูมิก็อยู่ที่ยี่สิบแปดนะครับผม แล้วก็จะมีพัดลมนะครับ อันนี้แดดยังไม่มีนะครับ อ่ามันไม่โดนแดด แบบนี้ พัดลมก็จะมีทั้งหมดหกตัวนะครับฝั่งละสามตัว นะครับผม อ่าทีนี้รุ่น อ่าตัวรองลงมาก็จะเป็นตัวขนาดสองเมตรนะครับ ตัวนี้ขนาดสองเมตรคูณสองเมตรนะครับตัวนี้อ่า ถ้าเป็นรุ่นธรรมดาสอง สองหมื่นห้าจะมีจะมีตัวพัดลม ตรงนี้นะครับสองตัว นะครับฝั่งละสองตัวนะครับผมทำแยกสองชุดนะครับผมพัดลมฝั่งนู้นสองแล้วก็ฝั่งนี้สองตัว นะครับแล้วก็ มีแผงโซลาร์เซลล์ก็จะมี แผงสิบวัตต์สองแผงเหมือนกันนะครับผมทีนี้ตัวนี้ก็ลูกค้าสั่งเป็นระบบ ใช้เป็น ฮีตเตอร์ลมร้อนโทษทีครับฮีตเตอร์อินฟราเรดนะครับจำนวนสองจุดนะครับผม นะครับ จุดละสองหลอดนะครับทั้งหมดหลอดละประมาณพันวัตต์นะครับสี่จุดก็ประมาณสี่พันวัตต์นะครับพร้อมกับพัดลม นะพัดลมก็จะเป็นพัดลมที่ จะ ทำเป็นระบบอากาศวนนะครับผมนะครับให้อากาศ วน เพื่อให้ อากาศได้ถ่ายเท ด้านในนะครับให้ทั่วถึงกันนะครับผมนะครับสามารถหมุนได้อิสระนะครับผมตัวนี้ หมุนได้ สามร้อยหกสิบองศานะครับสามารถปรับทิศทางได้ ปรับทิศทางลมได้นะครับผม นะครับตัวนี้ก็ทำเพื่อให้ความร้อนมันกระจายได้ทั่วตู้นะครับตัวนี้ก็ ลูกค้าสั่งพิเศษนะครับเป็นระบบฮีเตอร์ อินฟราเรดนะครับสามารถติดได้สูงสุดก็คือสี่จุดนะครับผมอันนี้คือสองจุดนะครับสองชุด สองชุดชุดละสองหลอดถ้าสี่จุดก็จะเป็น แปดหลอดนะครับผมนะครับแปดหลอดอันนี้ชุดละสองหลอด นะครับจำนวนสองชุดนะครับ ตัวนี้ก็จะ เป็นระบบควบคุม อุณหภูมิได้นะครับควบคุมอุณหภูมิได้ควบคุมความชื้นได้นะครับผมนะครับสามารถตั้งอุณหภูมิและความชื้นได้อุณหภูมิถ้าเป็นฮีเตอร์ฮีเตอร์ อินฟราเรดแบบเมื่อกี้นะครับที่เป็นโคมแดงๆจะสามารถทำอุณหภูมิได้มากกว่าฮีเตอร์ลมร้อนนะครับแต่ราคาก็จะสูงกว่า นะครับผมนะครับ ชุดนี้ถ้าติดตั้งก็อยู่ประมาณอ่า ประมาณ แปดพันห้าร้อย นะครับเฉพาะค่าติดตั้งระบบฮีเตอร์นะครับผม นะครับ ตัว ตัวนี้ก็เป็นโดมอ่า อ่า D D เก้าหนึ่งสองนะครับผมอันนี้เป็นโดม D เก้าหนึ่งสอง แล้วก็ติด อ่าติด ติดฮีเตอร์อินฟราเรดเพิ่มนะครับผมนะครับ ถ้ารุ่นธรรมดาไม่มีฮีเตอร์ก็จะมีแค่ชุดพัดลมตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็สวิตช์ นะครับ เหมือนตัวเมื่อกี้นะฮะ มีสวิตช์ มีพัดลมให้นะครับผม นะครับถ้าลูกค้าติดฮีเตอร์เพิ่มก็จะตัวนี้ค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณ จุด ประมาณ สี่พันห้าร้อย นะครับผมตัวนี้นะครับราคามีขึ้นมีลงตามตามของนะครับ ก็บางครั้งของก็เพิ่มนะครับราคาก็เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นระบบฮีเตอร์ลมร้อนนะครับผมนะครับตัวลมร้อนก็จะอุณหภูมิเขาก็จะ คงที่อยู่ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ นะครับแต่ถ้าเป็นฮีเตอร์ระบบ อินฟราเรดนะครับก็จะสูงกว่านะครับผมตัวนี้ก็จะ ราคาก็จะถูกกว่านะครับ ถูกกว่าระบบ ฮีเตอร์ อินฟราเรดนะครับอันนี้เป็นฮีเตอร์ลมร้อนนะครับก็จะใช้พัดลมดูดเอาพัดลมจากด้านนอกนะครับเอาลมจากด้านนอกผ่านคอยล์ร้อน ข้างในนะครับแล้วก็ ให้ความร้อนเข้าไปอยู่ด้านในแล้วก็อุณหภูมิก็จะคงที่นะครับอยู่ประมาณสี่สิบ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ นะครับผม นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น ดี เก้าหนึ่งสอง นะครับ ตัวนู้นสองเมตรคูณสองเมตรนะครับผม สองเมตรคูณสองเมตรเป็นรุ่น D อ่าสองศูนย์สองศูนย์นะครับ แล้วก็ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น เอ็ม หกหนึ่งศูนย์ นะครับเป็นทรงโมเดิร์นนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามพันแปดร้อย นะครับ สามพันแปดร้อย บาทมีล้อเลื่อนนะครับมีตะแกรง ตู้สามารถใส่ได้สอง สองถาดนะครับผมนะครับอันนี้ก็เหลือติดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เหลือติดแผงโซลาร์เซลล์ นะปกติติดแผงขนาดห้าวัตต์อยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ ตัวนี้ก็เตรียมส่งลูกค้าวันนี้นะครับผม นะครับแล้วก็มีอีก อีกรุ่นหนึ่งนะครับรุ่นนี้ก็ขายดีนะครับเป็นรุ่นอ่า เอ็ม หนึ่งสองหนึ่งเจ็ด นะครับผม นะครับตัวนี้ก็ จะมีตะแกรงทั้งหมด อ่าสี่ถาดนะครับผมนะครับสองชั้นชั้นละสองถาด นะครับ รุ่นนี้ถ้าตะแกรงอลูมิเนียมจะอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย นะครับส่งฟรีนะครับผมเป็นตู้ขนาด กว้างเมตรยี่สิบความยาวประมาณเมตรเจ็ดสิบนะครับเมตรหกสิบถึงเมตรเจ็ดสิบนะครับ แล้วก็ มีแผงโซลาร์เซลล์ขนาดสิบวัตต์นะครับผม นะครับแล้วก็พัดลมนะครับจะมีให้สองตัวนะครับผมนะครับเป็นตัวใหญ่ขนาดประมาณห้านิ้วนะครับแล้วก็จะมีตัว วัดอุณหภูมิให้นะครับพร้อมพวกสวิตช์ควบคุมนะครับผม นะครับตัวนี้ราคาพร้อมส่งอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย นะครับแล้วก็ มีถาดตะแกรงเป็นถาด มุ้งลวดอลูมิเนียมนะครับถ้าลูกค้าต้องการเปลี่ยนเป็นถาดมุ้งลวดสแตนเลสก็ เพิ่มนะครับเพิ่มเพื่อเปลี่ยนเป็นถาดมุ้งลวดสแตนเลสก็เพิ่มอีกถาดละห้าร้อยบาทนะครับผม นะครับถ้าซื้อเพิ่มนะครับถ้าซื้อเพิ่มนะครับ ที่ไม่ได้เปลี่ยนนะครับซื้อเพิ่ม ซื้อเพิ่มถาดก็จะตกถาดละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับผมนะครับตอนรุ่นนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับเป็นถาดมุ้งลวดสแตนเลสนะครับเหมือนกับตู้นี้นะครับ แล้วก็จะมีอีกตู้หนึ่งนะครับตอนนี้ก็ ของหมดนะครับจะเป็นรุ่น รุ่น เอ็ม เก้าหนึ่งสอง นะครับจะเล็กกว่าตัวนี้นะครับ นะครับแล้วก็ จะใหญ่กว่าตัวนี้นะครับเป็นรุ่นกลางระหว่างกลางนะครับตัวนั้นก็ราคา ห้าพันเก้าร้อย นะครับพร้อมส่ง นะครับ ก็มีหลายรุ่นนะครับลูกค้าต้องการรุ่นไหนก็สามารถสั่งได้นะครับ อ่าตัวนู้นก็จะเป็นรุ่น อ่า D D หนึ่งสองสองศูนย์ หนึ่งสองสองศูนย์นะครับเมตรยี่สิบคูณสองเมตรนะครับตัวนั้นก็ติดระบบฮีตเตอร์ลมร้อนหกจุดนะครับผมก็เตรียมส่งลูกค้านะครับ ระบบฮีตเตอร์ลมร้อนกับอินฟราเรดนี่จะต่างกันนะครับผมนะครับถ้าฮีตเตอร์ลมร้อนเนี่ยมันจะ การกินไฟมันจะน้อยกว่านะครับแต่ว่าอุณหภูมิเขาก็จะ ทำอุณหภูมิได้ไม่ไวนะครับไม่ไวเท่ากับระบบฮีเตอร์ ระบบฮีเตอร์ อินฟราเรดนะครับ นะฮีเตอร์ลมร้อนก็เป็นครีบๆอย่างนี้นะครับ นะใช้ลมจากด้านนอกผ่านตัวครีบนี้นะครับ นะครับแล้วก็จะมีชุด อ่าตัวนี้ก็จะเป็นชุด control นะครับแล้วก็มี magnetic นะครับ ชุด control ก็จะเป็นตัว control อุณหภูมิได้นะครับ control ความชื้นได้นะครับผม นะครับ ก็จะ ระบบฮีเตอร์ตัวนี้ฮีเตอร์ลมร้อนนะครับเรียกว่าฮีเตอร์ลมร้อนนะครับใช้อาศัยลมผ่านตัวครีบ ครีบคอยล์ร้อนตรงนี้นะครับผมอันนี้คือเป็นตู้ฮีเตอร์ลมร้อนนะครับ อ่า ตู้นี้นะครับติดสองจุดก็ประมาณ ประมาณอ่า สี่พันห้าร้อย นะครับ สี่พันห้าร้อย ถึง เจ็ดพันห้าร้อย นะครับผม นะครับ ตัวนี้ สี่พันห้าร้อย นะครับสองจุดนะครับผม สี่พันห้าร้อย นะครับตัวคอยล์ร้อนก็ตกประมาณตัวละพันแล้วนะครับ คอยล์ร้อนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ประมาณ แปดร้อยถึงพันนะครับแล้วก็ magnetic ก็ เดินสายไฟแล้วก็ระบบอีกนะก็ประมาณประมาณ สี่พันห้าร้อย นะครับผม นะครับส่วนตัวนี้ก็จะแพง ประมาณอีกประมาณเกือบเท่าตัวนะครับเป็นระบบฮีเตอร์ ฮีเตอร์อินฟราเรดนะครับผมอินฟราเรดมันก็จะเป็น อ่าเป็น ให้ความร้อนที่สูงกว่า นะครับระบบฮีเตอร์ลมร้อนนะครับอุณหภูมิก็สามารถตั้งได้จนถึงประมาณ อ่าเจ็ดสิบแปดสิบถึงร้อยนะครับนะครับเพราะว่า อ่า เขาจะทำความร้อนได้ไวกว่านะแต่ก็จะกินไฟมากกว่าระบบฮีเตอร์ลมร้อนนะครับ อันนี้จะเป็นฮีเตอร์อินฟราเรดนะครับค่าใช้จ่ายในการติดตั้งก็อยู่ประมาณชุดนี้ประมาณ ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับผมนะครับยังไงก็ขออภัยที่จำได้ไม่แม่นนะครับเพราะว่ามีหลายรุ่นนะครับเดี๋ยวยังไงก็โทรมาสอบถามได้นะครับผมนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ ขอจบรีวิว เพียงเท่านี้นะครับผมนะครับ ตัวนี้ราคา สามพันแปดร้อย นะครับแล้วก็จะมีรุ่นใหญ่กว่านี้ก็จะเป็นราคา ห้าพันเก้าร้อย นะครับแล้วก็ตัวนี้ เก้าพันเก้าร้อย นะครับ ตัวนี้ถ้าไม่ติดระบบฮีเตอร์ก็อยู่ที่ เก้าพันแปดร้อย นะครับผมนะครับมีให้สองถาดเป็นถาด สแตนเลสสองถาดนะครับถ้าติดฮีเตอร์ก็บวกเพิ่มอีกถ้าลมร้อนก็ ตู้เล็กก็อยู่ประมาณ สี่พันห้าร้อย นะครับถ้าเป็นฮีเตอร์อินฟราเรดก็อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับผม นะครับแล้วก็จะมีตัว ทรงโดมนะครับขึ้นไปเป็นทรงโดมตรงนู้นนะครับก็อันนั้นที่ความยาวสองเมตรนะก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ยังไม่ติดยังไม่ติดระบบฮีเตอร์ลมร้อนนะครับแล้วก็ถ้า ความยาวสองเมตรก็อยู่ที่ หมื่นเจ็ดพัน ความยาวเมตรเจ็ดอยู่ที่ หมื่นห้าพัน นะครับ มีความยาวเมตรเจ็ด ราคา หมื่นห้าพัน แล้วความยาวสองเมตรจะอยู่ที่ หมื่นเจ็ดพัน นะครับ แล้วก็ขยับมาเป็นสองเมตรคูณสองเมตรก็เป็น ราคา สองหมื่นห้าพัน นะครับนะครับ เป็นถาดมุ้งลวดอลูมิเนียม ถ้าเป็นถาด มุ้งลวดสแตนเลสก็เพิ่มถาดละห้าร้อยบาทนะครับผม นะครับ แล้วก็ขยับมาก็เป็นตัวไซส์นี้นะครับ เป็นขนาดสองเมตรคูณสองเมตรห้าสิบ นะครับ ความสูงเมตรแปดสิบนะครับผม นะครับ ตัวนี้สิบแปดถาดนะครับ จะเหมาะกับการตาก อ่า พวก อ่าถ้าชั้นเยอะๆนะครับอ่าจะเหมาะกับการตากพวกดอกเก๊กฮวย หรือไม่ก็เป็นพืชเป็นพืชใบนะครับ กัญชาอย่างนี้นะจะสามารถตากได้ดีนะครับผมนะครับเพราะจำนวนชั้น ชั้นเพื่อรองรับของอ่าพวกของประเภทใบที่แห้งได้ไวนะครับผมนะครับ ถ้าตากความชื้นเยอะๆก็แนะนำให้ตากแค่สองชั้นนะครับผม นะครับถ้าสามชั้นในความชื้นจะเยอะไปแล้วข้างล่างมันจะ ความร้อนจะไม่ถึงจะแห้งช้านะครับ ต้องสลับถาดบ่อยๆนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว จัมโบ้ล่าสุดนะครับ ที่ทางร้านได้ทำนะครับผม หรือจะทำใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ ก็มีลูกค้าสั่งน็อกดาวน์เป็นแบบ สามคูณหกเมตรนะครับผม นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวนะครับ ตัวโดมใหญ่ๆก็ ก็ทำนะครับ วันนี้ก็ขอจบรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ ท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามนะครับ โทรมาปรึกษาได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า เก้า สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด นะครับ หรือว่าเบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เจ็ด ศูนย์ เก้า หก ห้า เก้า นะครับ นะครับ นี่ก็ ร้านช่างแขกนะครับ ผมก็ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ ห้าศูนย์เก้าหมู่แปดตำบลบ้านโพอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ เบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับ ทั้งเป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ นะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า เก้า สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด แล้วก็เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เจ็ด ศูนย์ เก้า หก ห้า เก้า นะครับ วันนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ สวัสดีครับ